ถ้าแฟนฟุตบอลยังคิดว่าเอ็นโซ มาเรสกาเป็นแค่ก๊อปปี้โค้ชสายเป๊ป คุณกำลังมองข้ามโค้ชคนหนึ่งที่กล้าเอาชีวิตทีมไปผูกไว้กับรายละเอียดในระยะ สิบ เมตร รอบบอลทุกจังหวะของเกมฟุตบอล ช็อกวงการต้อนรับปี สองพันยี่สิบหก เมื่อเชลซีประกาศแยกทางกับเอ็นโซ มาเรสกาอย่างเป็นทางการ ปิดฉากการคุมทีม สิบแปด เดือน พร้อมทิ้งถ้วยแชมป์สโมสรโลกไว้เป็นของขวัญส่งท้าย เกิดอะไรขึ้นกับความสัมพันธ์ที่แตกหักครั้งนี้ วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกปรัชญาฟุตบอลของชายคนนี้กัน นี่ไม่ใช่รายการข่าวฟุตบอลทั่วไป นี่คือเรื่องเล่าเชิงลึกสำหรับคนที่กำลังเดินทางกลับบ้าน หรือกำลังจะพักผ่อนในคืนนี้ ผ่อนคลาย เปิดหูฟัง แล้วเราจะพาคุณไปดำดิ่งสู่โลกของฟุตบอล คุณกำลังอยู่กับรายการอวยยับสตอรี่เรื่องเล่าขนลุกหนัง ผู้เชี่ยวชาญด้านการอวย เรื่องที่เราจะเมาส์มอยกันในวันนี้ เราจะพาคุณเข้าไปในตับไตไส้พุงของเอนโซ มาเรสกา ผู้ชายที่ชีวิตลูกหนังไม่เคยยืนอยู่บนปกนิตยสารเหมือนซูเปอร์สตาร์ แต่เดินผ่านห้องแต่งตัวที่มีทั้งซีดาน เดลเปียโร เน็ตเวิร์ก บุฟฟอน ในฐานะมิดฟิลด์ที่คอยเชื่อมเกมให้ยูเวนตุสและเซบีย่ามาแล้ว ก่อนจะค่อยๆ กลายเป็นหนึ่งในโค้ชที่ถูกมองว่าสมองฟุตบอลจัดที่สุดคนหนึ่งของยุโรปยุคใหม่ แม้บางเกมจะจัดตัวผู้เล่นแบบอีหยังวะก็ตาม เราจะพาไปดูว่าประสบการณ์ในฐานะผู้เล่นกลางสนาม การเป็นลูกทีมของลิปปี้ อันเชลอตติ เปเลกรินี และการทำงานใกล้ชิดกับเป๊ปกวาดิโอลาล้อมรวมมาเป็นฟุตบอลของมาเรสกาแบบไหน และสไตล์ฟุตบอลแบบนี้คุณคิดว่าเหมาะกับทีมใด มาเรสกาไม่ใช่นักเตะระดับไอคอนดาวทอง แต่เขาเป็นมิดฟิลด์เชิงเทคนิคที่เคยอยู่ในทีมระดับสูงสุดของอิตาลีและสเปน สายสัมผัสทั้งสกูเดโตกับยูเวนตุส และยูฟ่าคัพกับเซบียา เขาเล่นบทบาทกึ่งเพลย์เมเกอร์เชื่อมเกมจากกลางสนาม คอยพาบอลจากแดนหลังสู่พื้นที่อันตราย และมีช่วงเวลาสำคัญอย่างการยิง สอง ประตูในยูฟ่าคัพรอบชิงชนะเลิศให้เซบียาในเวลาไม่กี่นาที การเล่นในตำแหน่งนี้บังคับให้เขาอ่านทั้งสนาม ไม่ใช่แค่เล่นตามสัญชาตญาณ เพราะทุกการพลิกตัว ทุกการจ่ายบอลผิดพลาด สามารถทำให้ทีมโดนโต้กลับทันที การอยู่ในทีมที่มีซีดาน เน็ตเวิร์ด หรือเดลเปียโร บังคับให้มาเรสกาเข้าใจว่าพื้นที่เล็กๆ ระหว่างลายแนวรับและกองกลางของคู่แข่งคือทองคำ ถ้าคุณหาคนรับบอลตรงนั้น เกมมันจะเปลี่ยน ตรงนี้เองที่ฝังรากแนวคิด Juego de Posición ในตัวเขา ก่อนที่คำนี้จะกลายเป็นแบรนด์ของเป๊ปในยุคต่อมา คือการจัดตำแหน่งผู้เล่นไม่ใช่เพื่อวิ่งไปทั่ว แต่เพื่อสร้าง free man คนที่มีเวลาและพื้นที่ในการรับบอลมากกว่าคู่แข่งหนึ่งจังหวะเสมอ การที่เขาไม่เคยเป็นซูเปอร์สตาร์ในฐานะนักเตะทำให้มุมมองของเขาในฐานะโค้ชโฟกัสไปที่ระบบและโครงสร้างมากกว่าพระเอกคนเดียว ซึ่งสะท้อนชัดมากในงานโค้ชช่วงหลัง หลังแขวนสตั๊ด มาเรสกาเริ่มต้นด้วยบทบาทผู้ช่วยโค้ชทั้งที่อาสโคลีและเซบียาก่อนจะไปอยู่ในสตาฟของมานูเอล เปลิกรินีที่เวสต์แฮม ซึ่งเป็นช่วงที่เขาได้เห็นการบริหารทีมในลีกที่มีความเร็วและความดิบอย่างพรีเมียร์ลีก จากนั้นเขาก็ได้เข้าไปอยู่ในระบบแมนเชสเตอร์ซิตี้อะคาเดมี่และเคยคุมทีมเยาวชน รวมทั้งเป็นสตาฟในทีมชุดใหญ่ภายใต้เป๊ปกวาร์ดิโอลา ที่เลสเตอร์ซิตี้เขาได้รับโอกาสใหญ่ครั้งแรกในฐานะเฮดโค้ชเต็มตัว ในสถานการณ์ที่ทีมเพิ่งตกชั้นจากพรีเมียร์ลีก ต้องเปลี่ยนโครงสร้างทีมใหม่ งบประมาณและโครงสร้างทีมเปลี่ยน แกนหลักบางคนย้ายออก แต่เขาไม่ได้เลือกเล่นฟุตบอลปลอดภัยแบบเน้นผลระยะสั้น เขากลับยัดระบบครองบอลเต็มตัวใส่ทีมใน อี เอฟ แอล Championship ลีกที่ขึ้นชื่อถึงความหนัก ความเร็ว และฟุตบอลแบบ Direct ผลคือเลสเตอร์ในมือมาเรสกากลายเป็นทีมที่ครองบอลเฉลี่ยราว หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อเกม สูงระดับหัวตารางลีก เน้นการต่อบอลจากโกล เซนเตอร์ มิดฟิลด์ลึก โดยใช้แฮร์รี่วิงส์เป็นตัวสร้าง play จากโซนลึก และขยับ เอ็น ดี ดี จากตัวตัดเกม แปลงเป็นมิดฟิลด์ box to box ที่สอดไปในเขตโทษได้มากขึ้น นี่คือจุดที่ปรัชญาของเขาจับต้องได้ครั้งแรก เขาพร้อมชนกับบริบทของลีก เพื่อยัดวิธีคิดของเขาลงไปทั้งดุ้น ถ้าให้สรุปสั้นๆว่ามาเรสกาเชื่ออะไรเกี่ยวกับฟุตบอล คำตอบคือ ควบคุมพื้นที่ผ่านการครองบอลเชิงโครงสร้าง ไม่ใช่ครองบอลไปเรื่อยๆ อย่างไร้จุดหมาย เรื่องการครองบอล เขาเชื่อในการใช้บอลเป็นเครื่องมือควบคุมอารมณ์เกม และตำแหน่งของคู่แข่ง ทีมของเขาจะบิวอัพจากหลังด้วย pattern ชัดเจน สร้างโครงสองบวกสองหรือสามบวกสองในแดนลึก เพื่อมีตัวเลือกจ่ายเสมอ และใช้มิดฟิลด์ลึกอย่างวิงส์หรือที่เชลซีคือเอนโซ เฟอร์นันเดสเป็นคนเชื่อมแนวรับกับมิดฟิลด์ตัวสูง เรื่องการเพรสซิ่งเขาไม่ใช่โค้ชบ่ายบีบ วิ่งบีบพื้นที่แบบเกเก้นเพรสเต็มรูปแบบ แต่ใช้การเพรสแบบมีสัญญาณชัด คือเพรสเมื่อบอลเข้าโซนที่เตรียมไว้ เช่นเมื่อคู่แข่งหันหลังให้ประตูตัวเอง เมื่อบอลถูกจ่ายไปหาฟูลแบ็กที่เท้าอ่อน หรือเมื่อเซนเตอร์คู่แข่งถูกบังคับให้เล่นไปฝั่งที่ทีมเขาวางกับดัก เรื่องการป้องกัน เวลาไม่มีบอลเขาไม่ได้ตั้งบล็อกลึกแบบรถบัส แต่ใช้มิดบล็อกที่ยืดหยุ่น ระหว่าง สี่ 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 หนึ่ง หรือ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง เพื่อปิดช่องผ่านกลาง บังคับให้คู่แข่งไปเล่นด้านกว้างแล้วค่อยบีบ แนวคิด Rest Defense หรือโครงเกมรับตอนครองบอลคือหัวใจของเขา คือทุกครั้งที่ทีมตัวเองบุก จะต้องมีอย่างน้อยสามบวกหนึ่งหรือสองบวกสองคนยืนเตรียมการเกมโต้กลับในแดนกลางหรือแดนหลังเสมอ สิ่งที่ทำให้เขาแตกต่างจากโค้ชกระแสหลักคือ เขาไม่ยอมให้ทีมกลายเป็นบอลส่งสวยแต่กล่อง เขาดีไซน์โครงสร้างให้วิธีครองบอลเชื่อมกับวิธีป้องกัน และวิธีเพรสในชุดเดียวกัน ไม่ใช่ สาม เรื่องแยกกัน เลสเตอร์ภายใต้มาเรสกาจัดโครงเริ่มต้นด้วย สี่ สาม สาม แต่พอเริ่มบิวอัพจริง โครงจะเลื่อนไปเป็น สองบวกสอง สองเซนเตอร์บวกมิดฟิลด์ตัวต่ำอีก สอง คน หรือ สามบวกสอง โดยให้ฟูลแบ็กหนึ่งคน invert เข้ามากลาง สร้าง สามบวกสอง ให้ทีม สามารถจ่ายทะลุลายหนึ่งแรก และดันเอนโซขึ้นสูงเข้าสู่ half space ระหว่างฟูลแบ็กเซนเตอร์ของคู่แข่ง ภาพในสนามคือเซนเตอร์แบ็กถูกดันให้ยืนกว้าง โกเข้าร่วมเป็นตัวจ่าย มิดฟิลด์ตัวรับ drop ลงมาเชื่อม ส่วนมิดฟิลด์อีกคนยืนสูงครึ่งช่องรอรับบอลระหว่างลาย Half Space คือพื้นที่ระหว่างริมเส้นกับเส้นกลางตรงหน้าแนวรับคู่แข่ง และมาเรสกาให้ความสำคัญกับพื้นที่นี้แบบหมกมุ่นจนเรียกได้ว่า แทบจะพากลับบ้านไปนอนกอดแทนภรรยา เลสเตอร์จะพยายามดึงคู่แข่งให้เสียสมดุล โดยการให้ปีกยืนกว้างสุด ล่อฟูลแบ็กออกไป ให้มิดฟิลด์หมายเลข แปด เช่นดิวส์เบอรี่ฮอลล์สอดเข้า half space ซ้าย ฟูลแบ็กด้านนั้นเตรียม overlap หรือ invert ตาม pattern พอคู่แข่งหันไปปิดริมเส้น เขาจะใช้การ switch play เร็วๆ ไปอีกฝั่ง สร้างสถานการณ์หนึ่งต่อหนึ่งให้ตัวรุกอย่างมาวิดีดี พร้อมโครงสร้างเกมรับสามบวกหนึ่งคอยกันเกมสวนกลับด้านหลัง ที่เชลซี แนวคิดก็เหมือนกัน ปีกยืนกว้างมากเพื่อดึงแนวรับออก เปิดพื้นที่ให้เอนโซหรือเบอร์ แปด ซ้าย วิ่งทะลุเข้า half space และทำชิ่ง วัน ทู กับเพลย์เมเกอร์อย่างโคพาลเมอร์ ก่อนจะจบด้วยการลากบอลเข้าในหรือจ่ายคัตแบ็ก
หัวใจของมาเรสกาบอลคือ เราจะบุกให้เต็มที่ แต่โครงเกมแดนหลังต้องพร้อมรับการสวนกลับทุกวินาที เลสเตอร์มักวางอย่างน้อย สาม คนไว้ด้านหลังบอลเสมอ เช่น สอง เซนเตอร์ บวกฟูลแบ็กหนึ่งหรือเซนเตอร์ สอง บวกมิดฟิลด์ตัวรับ บวกกับมิดฟิลด์อีกหนึ่งคนที่ยืนสูงกว่าเล็กน้อย เพื่อเก็บบอลสอง สิ่งนี้ทำให้พวกเขากล้าดันตัวรุกขึ้นไปล้อมพื้นที่สุดท้าย โดยไม่กลัวโดนโต้กลับตรงกลาง เพราะโครงหลังพร้อมหุบเข้ากลางทันทีที่บอลหลุด ที่เชลซีก็หลักการเดียวกัน ตอนบุกเต็มรูปแบบ คุณจะเห็นโครง สอง สาม ห้า หรือ สาม สอง ห้า ดันเข้าไปในแดนคู่แข่ง แต่คนที่ยืนต่ำสุด สาม คน จะยังจัดระยะห่างกันอย่างชัดเจน ไม่ปล่อยให้ตรงกลางโล่งยาว แปลว่าถ้าทีมเสียบอลกลางสนาม เซนเตอร์กับมิดฟิลด์ที่ยืนต่ำ จะพร้อมบีบเข้าหาบอลทันที ลดระยะการเคาน์เตอร์ของคู่แข่ง มาเรสกาไม่ได้ให้ลูกทีมวิ่งไล่บอลสุ่มๆ แต่ใช้สัญญาณที่ชัดและเชื่อมกับโครงสร้างหลังบอล ตัวอย่างเช่น การจ่ายบอลย้อนกลับจากมิดฟิลด์คู่แข่งไปหาเซนเตอร์หรือโกล นี่คือสัญญาณให้คู่กองหน้าหรือหมายเลข สิบ ดันขึ้นไปบีบทางตรง พร้อมให้ปีกปิดไลน์จ่ายออกฟูลแบ็กและมิดฟิลด์ซ้อนด้านในรอเก็บบอลสอง บอลถูกจ่ายไปที่ฟูลแบ็กเท้าข้างอ่อน ปีกของมาเรสกาจะพุ่งเข้าไปบีบในมุมที่บังคับให้เล่นจ่ายในเส้น หรือจ่ายเข้ากลางไปสู่จุดที่มิดฟิลด์เขาวางกับดักไว้ คู่แข่งหันหลังให้ประตูตัวเองในฝั่งกว้าง คือจังหวะให้ สามถึงสี่ คน converge เข้าหา เข้าสอนด้านใน ด้านนอก ด้านบน พร้อมกัน เพื่อตัดบอลในโซนสูง และเปลี่ยนเป็น transition เกมรุกทันที ผลคือทีมของเขาไม่ต้อง press ทั้งเกม แต่ press หนักเมื่อถึงจังหวะที่ค่าสัมประสิทธิ์ความเสี่ยงของคู่แข่งสูงสุด และมีคนซ้อนพร้อมเก็บบอลสองอยู่แล้ว ตอนครองบอลโครงของมาเรสกามักจะจัดเป็น สอง สาม ห้า หรือ สาม สอง ห้า เหมือนโค้ชสายเป๊ปหลายคน แบ็กหนึ่งคน invert มายืนกลาง มิดฟิลด์ลึกยืนหน้ากองหลัง สองหมายเลข แปด ยืนใน half space ปีกยืนกว้างสุดริมเส้น กองหน้าตรงกลาง drop ลงมาเชื่อม หรือดันหลังไลน์พอเสียบอล เขาสั่งให้ทีม drop ลงโครง สี่ สี่ สอง สอง หรือ สี่ สี่ หนึ่ง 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 mid block เพื่อปิดกลางสนาม สองตัวสูงสุดยืนบังคับไลน์จ่ายไปด้านข้าง แทนที่จะวิ่งจี้ตรงๆใส่เซนเตอร์ สิ่งสำคัญคือ ระยะห่างระหว่างไลน์ที่สั้นมากทำให้คู่แข่งยากจะเล่นทะลุช่องระหว่างกองกลางกับกองหลัง เชลซีภายใต้เขาจึงเริ่มเห็น pattern ชัด ตอนรุกเหมือนทีมเป๊ป อัดคนเข้าไปในพื้นที่สุดท้ายด้วยโครง สอง สาม ห้า แต่ตอนตั้งรับกลายเป็น สี่ สี่ สอง ระดับพรีเมียม ที่ปิดกลางแน่น และบังคับบอลออกข้าง ในพื้นที่สุดท้าย มาเรสกาไม่พึ่งพาแต่ลูกทักษะเฉพาะตัวเลี้ยงแหกไปเดี่ยวๆ แต่ใช้ pattern ที่ซ้ำได้เช่น overload ด้านหนึ่ง บวกสวิตช์เร็วไปอีกด้าน เลสเตอร์จะล้อมฝั่งซ้ายด้วยฟูลแบ็ก มิดฟิลด์ ปีก แล้วหมุนบอลจนคู่แข่งหดไปปิดก่อน จะเปลี่ยนแกนยาวไปให้มาวิดิดี้ทางขวาที่ยืนกว้าง แล้วรอหนึ่งต่อหนึ่ง Up back and through เขาใช้การจ่ายบอลเข้าหากองหน้า up ต่อจ่ายคืนหลัง back แล้วแทงทะลุช่องให้มิดฟิลด์หรือปีกที่สอดขึ้นมา through เพื่อทะลุไลน์สุดท้าย โดยให้ตัววิ่งเฉือนหลังฟูลแบ็กเข้า half space ปีกยืนกว้าง ปรับเบอร์ แปด เติมเขตโทษ ที่เชลซี พาลเมอร์หรือมาดูเอเก้ยืนกว้างมาก เพื่อดึงฟูลแบ็กออก เปิดพื้นที่ให้เอนโซหรืออีกเบอร์ แปด วิ่งตัดเข้า half space รับบอลแล้วเข้าเขตโทษ หรือจ่าย low cut back ให้คนรอที่เส้น หก หลา ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นขณะที่โครง Rest Defense ยังอยู่ครบ ทำให้การเสี่ยงอัดคนเข้าพื้นที่สุดท้าย ยังอยู่บนฐานความปลอดภัยด้านหลัง ถ้ามองแค่ถ้วย มาเรสกาเพิ่งเริ่มสะสมถ้วยรางวัล เขาพาเลสเตอร์ซิตี้กลับขึ้นพรีเมียร์ลีกด้วยสไตล์ที่ชัดว่าคิดมาจากสนามซ้อม ไม่ใช่แค่บอลโยนขึ้นลีกสูงให้รอดตัว แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่าคือ เขาเปลี่ยนรูปแบบการเล่นทั้งทีมเลสเตอร์ จากชุดที่เคยพึ่งเกมสวนกลับหนักๆ เป็นทีมที่ครองบอลสูงสุดในลีก เล่นบิวอัพจากหลัง และมีโครงสร้างการเพรสที่ชัด เขายกระดับบทบาทของผู้เล่นบางคน เช่น วิงส์ที่กลายเป็นเพลย์เมเกอร์ลึก เอ็นดีดี ที่เพิ่มการมีส่วนร่วมในพื้นที่สุดท้าย และตัวรุกริมเส้นอย่างมาวิดีดีที่ได้รับแพลตฟอร์มให้เล่นหนึ่งต่อหนึ่งอย่างมีระบบ ที่เชลซี เขาช่วยรวมทีมที่เพิ่งผ่านหลายยุคโค้ชและการซื้อขายมั่วๆให้กลับมามีโครงสร้างชัด จบฤดูกาลแรกด้วยการพาทีมกลับไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกอีกครั้งหนึ่ง และได้รับคำชมในฐานะหนึ่งใน Tactical Coach ที่มีเอกลักษณ์สุดในลีก นี่คือเกียรติประวัติเชิงกระบวนการ สิ่งที่ไม่ขึ้นปกแมกกาซีน แต่เป็นฐานให้สโมสรใช้ต่อยอดได้ สิ่งที่ชัดเจนในตัวมาเรสกาคือ ระบบชัด ลายเส้นแรง ทีมไหนอยู่ใต้เขาไม่นานคุณจะรู้ทันที ว่ากำลังดูทีมของมาเรสกา ครองบอลโครงสร้างจัด Fullback Invert ใช้ Half Space หนัก Rest Defense สามบวกหนึ่งเสมอ ผลคือทีมมีอัตลักษณ์ให้สร้างต่อในระยะยาว ไม่ใช่เล่นไปวันๆตามฟอร์มนักเตะ การพัฒนานักเตะรายบุคคลในโครงสร้าง ผู้เล่นที่อยู่ในทีมเขามักได้บทบาทชัด เช่น Winks จากส่วนเกินที่สเปอร์สกลายเป็นแกน Build Up เอ็น ดี ดี จากตัวตัดเกม กลายเป็น Box to Box ตัวรุกริมเส้นได้ฉากหนึ่งต่อหนึ่งในพื้นที่ที่ออกแบบให้ได้ประโยชน์ ผลคือหลายคนดูดีขึ้นเพราะระบบสนับสนุนสไตล์ของพวกเขา การเชื่อมเกมรุกเกมรับด้วยแนวคิดเดียวกัน มาเรสกาไม่แยกเกมรุกกับเกมรับคนละฝ่าย เขาออกแบบการครองบอลให้เป็นฐานของการป้องกัน Rest Defense และดีไซน์การเพรสให้เกิดจากโครง Build Up เดิม ทำให้ทีมไม่ต้องสลับโหมดบ่อย และคงรูปร่างได้เสถียร ความกล้า เขาเข้ารับงานเลสเตอร์ในแชมเปี้ยนชิพ แต่ไม่ยอมลดทอนปรัชญาเป็นบอลโยนหวังผลลัพธ์ เขายัด positional play เต็มรูปแบบลงลีกที่เน้นความดิบ และทีมยังสามารถขึ้นชั้นพร้อมสไตล์ที่ชัด เชลซีก็เช่นกัน เขาเอาฟุตบอลแบบควบคุมพื้นที่มาใช้ แทนที่จะวิ่งตามกระแสเพรสซิ่ง การจัดการภาพรวมทีม แม้จะไม่ใช่โค้ชสายออกสื่อ แต่เขามีชื่อเสียงในด้านการวางมาตรฐาน และความคาดหวังให้ทีมเดินตามรายละเอียด tactical ของเขาแบบเป๊ะๆ นั่นทำให้ผู้เล่นรู้ว่า ถ้าทำตามบทบาท ระบบจะทำให้พวกเขาดูดีขึ้นเอง ไม่ต้องเล่นนอกกรอบเพื่อแบกทีม แต่โค้ชแบบนี้ก็มีรอยแผลอยู่เต็มแล้ว และสำหรับทีมใหญ่ ความเสี่ยงชัดเลยคือ ระบบต้องการผู้เล่นระดับเทคนิคสูงเกินกว่าที่ทุกขุมกำลังจะทำได้ การบิวอัพลึก การเล่นใน half space การหมุนบอลในพื้นที่แคบ ต้องใช้ผู้เล่นที่รับแรงเพรสได้ และอ่านเกมเร็ว ถ้าคุณมีนักเตะที่ทัชแรกไม่ดี หรืออ่านมุมเพรสช้า ระบบนี้จะพังพร้อมกันทั้งบล็อก ในทีมใหญ่ที่มีนักเตะยังไม่เข้าที่ หรือตัวสำรองคุณภาพต่างจากตัวจริง ช่องโหว่นี้ชัดมาก การยึดมั่นในปรัชญาอาจกลายเป็นความดื้อ เขาแสดงให้เห็นที่เลสเตอร์ว่า เขาไม่ยอมทิ้งสไตล์แม้ลีกจะกดดันให้เล่นง่ายกว่านี้ ในพรีเมียร์ลีกกับทีมที่สปอตไลท์แรงกว่า การยืนยันเล่นจากหลังแม้โดนเพรสหนักจากทีมระดับท็อป อาจทำให้ทีมเสียประตูโง่ๆ และสร้างแรงกดดันนอกสนามเร็วมาก ความเสี่ยงในการ transition ถ้าระยะห่างผิด ระบบของเขาปลอดภัยเมื่อทุกคนกลัวยืนถูกตำแหน่ง rest defense แต่ฟุตบอลจริงมีความผิดพลาดเสมอ ถ้าฟูลแบ็กดันลึกไปนิด มิดฟิลด์ช้าไปหนึ่งก้าวหรือเซนเตอร์อ่านบอลพลาด การยืนโครง สอง สาม ห้า จะกลายเป็นเชิญคู่แข่งโจมตีช่อง half space ของตัวเองโดยตรง ทีมที่วิ่งเคาน์เตอร์เร็ว และเปลี่ยนแกนเก่ง สามารถลงโทษระบบนี้ได้หนักมาก กดดันเรื่องผลลัพธ์ระยะสั้น สไตล์ของเขาต้องใช้เวลาเรียนรู้ ทุกตำแหน่งต้องเข้าใจตำแหน่งสัมพันธ์ trigger และระยะห่าง การเริ่มต้นที่ช้าหรือฟอร์มสะดุดช่วงแรกในทีมอย่างเชลซี ซึ่งแฟนบอลและเจ้าของทีมไม่คุ้นกับการรอโครงการระยะยาว คือความเสี่ยงตรงๆต่ออายุงาน การรับมือคู่แข่งที่ปรับตัวมาขัดระบบ มีบทวิเคราะห์หลายชิ้นที่ชี้ว่า เมื่อคู่แข่งเริ่มเข้าใจรูปแบบ Build Up ของเลสเตอร์ พวกเขาเริ่มใช้การตัด supply เข้ากลาง แล้วบีบให้เลสเตอร์เล่นไปทางกว้าง แล้วดักสวนในจังหวะเสียบอลริมเส้น ถ้าเชลซีต้องเจอทีมใหญ่ที่วิเคราะห์เขามาอย่างละเอียด การไม่มีแผน B ที่ชัดเจน อาจทำให้ทีมตันในเกมใหญ่ Enzo Maresca คือโค้ชที่ไม่ได้ขายภาพผู้นำคาแรคเตอร์จัด แต่ขายระบบที่ต้องการคนเชื่อและเดินตาม เขาเชื่อว่าฟุตบอลสามารถถูกควบคุมได้ ผ่านตำแหน่ง ระยะห่าง และการหมุนบอลอย่างมีโครงสร้าง มากกว่าจะฝากชีวิตไว้กับฟอร์มเฉพาะหน้าของซูเปอร์สตาร์ เขาพิสูจน์แล้วกับเลสเตอร์ และเริ่มพิสูจน์กับเชลซีว่า ปรัชญานี้สามารถเปลี่ยนทีมที่วุ่นวายให้กลับมามีรูปทรงได้ และในฤดูกาลที่ สอง ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก นี้ มาเรสกาก็กำลังพิสูจน์ให้เห็นว่า ระบบของเขาในเวทียุโรปอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสามารถต่อกรกับยอดทีมอื่น ๆ ได้อย่างสูสี และลบคำสบประมาทที่ว่าระบบนี้เปราะบางเกินไปสำหรับทีมใหญ่ได้สำเร็จ แต่ตอนนี้เขากับเชลซีก็มีความเห็นไม่ตรงกัน มีอันต้องแยกทางกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบหก แม้ว่ามาเรสกาจะเพิ่งพาทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกและแชมป์สโมสรโลกมาหมาดๆ แต่ด้วยรอยร้าวกับบอร์ดบริหาร และผลงานที่สะดุดช่วงปลายปีทำให้โปรเจกต์นี้ต้องจบลงก่อนเวลาอันควร
แต่คำถามที่ยังไม่มีใครตอบได้ชัดคือ ในโลกพรีเมียร์ลีกที่ความผิดพลาดหนึ่งครั้งอาจทำให้โปรเจกต์ที่ซับซ้อนหลายปีโดนตัดสินด้วย เก้าสิบ นาที ฟุตบอลของมาเรสกาจะกลายเป็นมาตรฐานใหม่ หรือจะถูกจดจำว่าเป็นอีกหนึ่งระบบที่สวยงามบนกระดาษ แต่ไม่ทนแรงเสียดทานของความคาดหวังในทีมใหญ่
บางเรื่องไม่ได้ต้องการคำตอบ แค่ต้องการใครสักคนเล่าให้ฟัง ขอบคุณที่ให้ผมเป็นคนนั้น และพบกันใหม่ในเรื่องฟุตบอลเรื่องต่อไป ที่อาจไม่ได้พูดถึงเกม แต่พูดถึงชีวิตมากกว่านั้น ขอบคุณที่ฟังมาจนถึงตรงนี้ ขอให้เรื่องนี้อยู่กับคุณแค่พอดี ก่อนที่คืนนี้จะเงียบลง ถึงจุดนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานรู้ดิว่ะ Podcast ทีมงานที่มีคนเดียวแต่เขียนทีมเอาเท่ไปวันๆ สวัสดีครับ